สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เรามาอยู่ในพระธรรมโรมนะครับบทที่สิบสามข้อที่แปดจนถึงข้อที่สิบแม้ว่าจะเป็นสามข้อสั้นๆแต่เป็นสามข้อที่มีความสำคัญอย่างมากเพราะว่านี่คือหนึ่งในสองบทบัญญัติใหญ่ที่พระเยซูเองนั้นได้พูดไว้ซึ่งบัญญัติแรกคือรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดความคิดบัญญัติข้อที่สองคือรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองเพราะฉะนั้นเองอาจารย์เปาโลนั้นบอกกับเราว่าผู้ที่รักพระเจ้าเป็นไงครับผู้ที่รักพระเจ้าก็จะรักผู้อื่นเพราะฉะนั้นเองเพราะว่าผู้ที่รักคนอื่นก็ได้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมบัญญัติที่พระเจ้าเองนั้นได้วางไว้ในบัญญัติสิบประการซึ่งบัญญัติสิบประการเองนั้น <coughs> ได้กล่าวถึง ความรักที่มีต่อพระเจ้า <coughs> และกล่าวถึงความรักที่มีต่อเพื่อนบ้าน นั่นเองสิ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับชีวิตของคริสเตียน ไม่ใช่เพียงแค่เรามีเรากับพระเจ้าเท่านั้น แต่ด้านอีกด้านที่สะท้อนว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าเองนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่ดีคือการที่เราเองนั้นมีความสัมพันธ์กับพี่น้องของเราดีด้วยเช่นเดียวกันและความสัมพันธ์ที่ดีนั้นมาจากพื้นฐานอะไรครับมาจากพื้นฐานความรัก และความรัก ในที่นี้หลายครั้งเราอาจจะถามว่า เรารักเขาเนี่ยเราให้ความรักแก่เขาเนี่ยเขาจะเขาไม่เห็นไม่เห็นเขาให้ความสำคัญเราเลยไม่เห็นเขาเองนั้นตอบสนองต่อความรักของเราเลยและเมื่อเราเองนั้นแสดงความรักไปมันจะทำให้เขาเองนั้น เอ่อ เอ่อเรียกว่าตายใจไหมทำให้เขาเองนั้น เห็นเราเป็นแบบเครื่องมือเขาไหม พี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนนี้อาจารย์บอกว่าความรักไม่ทำอันตรายต่อเพื่อนบ้านเลย แปลว่าอะไรเมื่อเราความรักเมื่อเรามีความรักแบบพระเจ้าจริงๆเมื่อเรามีความรักแบบพระเยซูคริสต์มันไม่ได้เป็นความรักที่ยืนอยู่ที่ว่า <coughs> คนคนนั้นทำดีกับเราไหมหรือคนนั้นเองนั้นทำไม่ดีกับเราไหม มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการตอบสนอง ต่อคนที่รักเราหรือไม่รักเรา แต่ความรักในที่นี้คือความรักที่เราได้รับจากพระเจ้าและเมื่อเราได้รับจากพระเจ้าแล้วเราจะส่งต่อความรักนี้ออกไป ให้กับเพื่อนบ้านของเราให้กับพี่น้องของเรา ให้กับคนทั่วไปนี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราเองนั้นเป็นผู้ที่ส่งผ่านความรักออกไปเหมือนเหมือนอะไรครับเหมือนที่พระเยซูเป็นพระเจ้าแห่งความรักและพระองค์เองนั้นส่งความรักของพระองค์ลงมาผ่านอะไรครับผ่านชีวิตของพระองค์เองโดยที่ไม่ได้มองว่าเรา ทำดีกับพระเจ้าไหม เราเป็นคริสเตียนไหม แต่พระองค์แสดงความรักของพระองค์ คือในขณะที่เรายังเป็นคนบาปผมพูดประโยคนี้อยู่เรื่อยๆเพราะว่านี่คือพระวจนะที่อยู่ในพระธรรมโรม พระองค์ตายเพื่อเรา พระองค์รักเรา นี่คือหัวใจใหญ่สำคัญ ถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนของพระเจ้าพี่น้องครับการที่เราเองนั้นอยู่ร่วมกันในชุมชนของพระองค์ความรักเป็นสิ่งที่สำคัญ เราต้องรักพี่น้องของเรา เราต้องรักกันและกัน อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ ไม่น่ารัก แต่นั่นคือสิ่งที่พี่น้องของเรากำลังเปลี่ยนแปลง เหมือนอย่างเรา เราก็มีบางเรื่องที่เราไม่น่ารัก และเราก็กำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้เป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้น เพราะฉะนั้นเองหนุนใจพี่น้องนะครับ ให้เราเองนั้นได้ยืนอยู่บนฐานแห่งหัวใจอย่างเช่นเดียวกันกับองค์พระเยซูคริสต์ คือ รักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้าน ขอพระเจ้าอวยพร อยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกๆท่าน ที่เราเองนั้นจะมีหัวใจที่อิ่มเอมไปด้วยความรักของพระเจ้า และเป็นหัวใจที่พร้อมที่จะส่งความรักของพระเจ้านี้ออกไป โลกนี้ยังต้องการความรักที่แท้จริง และความรักที่แท้จริงนั้นมาจากพระเจ้า และอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกคน ขอพระเจ้าอวยพรที่เราจะเป็นบุคคล ที่สะท้อนความรักของพระเจ้าออกไปสู่ผู้คนอีกมากมาย ขอพระเจ้าอวยพร อยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกท่านครับ